สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่ช่องนนท์ ทรัค ไทยแลนด์นะครับ ปั๊มน้ำมันล้างรถทุกคนไม่ได้เข้ากันมานานแล้วนะครับ อ่าผมเคยทำคลิปไปนานมากแล้วนะครับ แต่ถูกสั่งลบไปช่วงนั้นเนาะ นี่ครับ วันนี้ได้มาเติมน้ำมันปั๊มบางจากวังมะนาวนะครับ บางจากสุดท้ายนะครับ ก่อนลงใต้นะครับผม ที่นี่เขาลาก สายยางละเอ้ยไม่ใช่นะหิ้วน้ำล้างนะแต่ก่อนจะหิ้วถังอย่างนี้นะครับ ทุกวันนี้ที่ผมผมมาทุกวันนี้เป็นไอ้นี่ไปแล้ว เอ้ยไม่ใช่ผิดอัน เป็นรถเข็นไปแล้วนะครับผม ก็ล้างหัวหางนะครับ คาหัวจ่ายเติมน้ำมันไปด้วยนะพี่โอก็ล้างเหมือนกัน ก็ล้างลงไปก็ฝนตกนะครับ ผมไม่ได้มาล้างนานมาก นี่ครับ ก็ล้างไปด้วยเติมน้ำมันไปด้วยนะครับ น้ำมันลิตรละสามสิบสองเก้าเก้านะครับก็เท่ากับสามสิบสามบาท โอ้ยควันขึ้นเลย ขอได้ล้างทุกคน เดี๋ยวลงใต้รถไม่เงา เดี๋ยวไม่มีใครทักนะครับ <laughs> แต่ทักแน่นอนอยู่แล้วสายใต้ไม่มีเหงา ลงใต้ไม่มีเงาครับ
หายไปนาน
หายไปนานโอ้จำกันได้ด้วย
โอ้โหเขาบอกต้องเป็นสีเขียวด้วย
อ่าแต่ก่อนรถติดสีเขียวนะ <laughs> หายไปเท่าไหร่สองปีได้แล้วเนาะ
เราไม่ได้มานี่เลย
ใช่ไม่ได้มาเลย
ไม่ได้ไม่ได้อยู่เนี่ย
<laughs> มาหาวิ่งตู้แห้งนี่แหละ
อ๋อ
โอ้จำผมได้ด้วย <laughs> แต่ก่อนมาล้างบ่อยมาก รถพี่สีเขียวอ่ะไฟสีเขียวนะครับ โอ้ นี่ครับหัวกงหัวเก่งล้างให้หมดทุกคน โอ้โหจำผมได้ด้วยดีใจด้วย แต่ผมมาล้างบ่อยจริงช่วงนั้นก็มาล้างบ่อยนะทุกเที่ยวทุกเที่ยวเลย ก็พี่โอกำลังล้าง นี่ครับเขาจะเอาน้ำตรงนี้ก๊อกน้ำ ฮะ โอ้ก็ฟังไม่รู้เรื่อง <laughs> ฟังไม่ค่อยเข้าใจ เอาเติมน้ำมันด้วย
โอ้กาเลยอะไรบ้างบาดเจ็บอะไร
<laughs> น้ำโดนท่อควันขึ้นเลยนะ เรื่องธรรมดานะมันร้อน นี่ หัวหางเลยพี่
นั่งคนเดียว
ใช่ ของพี่อะ
ที่เราเราอ่ะ
หัวหางเขาว่าสามร้อยอ่ะเดี๋ยวดูอีกที คือล้างคือล้างอย่างเดียวนะไม่ได้ลงน้ำยาเดี๋ยวเรามีน้ำยาเดี๋ยวเราค่อยลงกันเองนะครับ <laughs> ดูความคล่องนะครับหมุนไม้นี่โหปุ๊บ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 เลยนะ ล้างหัวหางเลย ล้างแก๊ปพร้อมครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วนะครับช่วงหัวฝั่งนี้นะครับ หางก็ได้ครับผมโอ้ขอบคุณครับ อืมบางโคลนล้อ ก็ไม่เอี่ยมเท่ากับคาแคร์หรอกทุกคน ก็ได้ในระดับนึงนะครับอย่างถ้าเป็นคาแคร์เขามีเครื่องอัดฉีดใช่ไหมอันนี้เครื่องเครื่องมือเครื่องมือ อ่าเครื่องมือศาสตร์ เนี่ยครับ โคตรคล่องอ่ะ ก็ผมเคยถามนะเราค่าล้างรถอย่างเงี้ยเขาจะเอารวมๆกัน เขาจะรวมกันนะครับ ว่าทั้งหมดได้เท่าไหร่พอ พอเหมือนจบงานนะวันนี้เขามาทำงานอย่างเงี้ยพอพอเขามาทำงานผมเคยถามพอเขามาทำงานปั๊บอย่างวันเนี้ย วันนี้ได้เท่าเนี้ยทำมาทำงานกี่คนเขาก็จะหารกันเฉลี่ยกันแล้วก็จ่ายค่าน้ำด้วยอะไรด้วยนะครับ โอ้กระทะล้อหน้าเงาแล้วครับเห็นไหม นี่ครับนี่ครับ นี่ ขอได้เงาหน่อยครับผม อืม อืมอันนู้นก็ล้างบางฝุ่นครับเห็นไหมเห็นไหม นี่บันท้ายแล้ว ดูน้ำยาผม ราดทีน้ำไหลริ้วเลยนะครับดูมันมัน คือมันดันน้ำออกเลยนะแต่ถ้าโดนแฟบแล้วอะไรแล้วมันก็เหมือนเราล้างน้ำยาออกไปนะครับแต่ก็ยังดำอยู่พอเราลงซ้ำไป คือตัวน้ำยาคือมันอยู่ในในผ้าในยางอยู่แล้วนะครับ พอเราลงซ้ำไปอีกก็ มันก็ดำอีกอะดำสว่างขึ้นอีกนะครับ นี่ ก็เอี่ยมในระดับนึงทุกคนดูดิดูหัวเก๋งดูช่วงนู้นเงาเลยนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำมันเสร็จก็ ออกเดินทางครับล้างรถเสร็จพอดี ดูสั้นวางท้าย เที่ยวนี้นี่ไประนองนะ ใครรถเปื้อนๆรีบๆอย่างเงี้ยไม่มีเวลาเข้าคาแคร์ระหว่างเติมน้ำมันก็เข้ามาได้นะครับ นี่ปั๊มบางจาก โอ้เขาจำผมได้อ่ะอ่าพี่คนที่คิดเงินก็จะจำผมได้อ่ะ ก็แต่ก่อนผมมาถ่ายคลิปพี่เขาก็ดูคลิปผมแล้วทีเนี้ย วันที่ผมมาถ่ายคลิปเขาไปลากสายยางมาล้างพอแล้วเขาก็โดนบ่นกันนะครับ <laughs> เขาไม่ให้ลากสายยางมาล้างมันเป็น มันเป็นอะไรอะกิจจลักษณะเกินไปแต่ถ้าน้ำล้างลาดอย่างเงี้ยเออได้นะครับ เนี่ยพี่โอก็ล้าง กล่องเครื่องมือนะครับ อืม เอี่ยมแน่นอน เนี่ยรถคงรถเขาเขารับล้างหมดนะรถทุกรถอ่ะคือรับล้างหมดเลยสามารถมาล้างได้ ใช้เวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง ล้างรถ ดูควงมือวับวับวับ ก่อนลงใต้ก็มาล้างได้ครับ พอได้ล้างที่โคลนเลาะออกจากล้อนะครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับล้างไปฝนก็ตกโดนฝนแน่นอน แต่ถ้าใครชอบรถสะอาดก็มาล้างได้ อืม เงาแล้ว ช่วงนี้ก็ได้ในระดับแต่คัดซีไม่ได้นะ คัดซีไม่ล้างให้ ก็ถ้าอยากได้คัดซีก็ต้องคาแคร์แหละผมว่า อืมในระดับหนึ่งเลย ผมไม่เจอไม่เจอกันสองปีนี้ขอแบบแจ่มๆเลยนะ <laughs> สองปีสองปีกว่าได้แล้วมั้งนะ
ประมาณ
ได้กลับบ้านบ้างไหมเนี่ย
ไม่ได้กลับ
ไม่ได้กลับเลยโอ้โห ผม
ไม่มีวันหยุดเลย
ไม่มีวันหยุดเลยผมก็ไม่ค่อยได้ลงใต้ด้วย นานๆลงที
หรือไม่ได้ลงใต้เลย
เออใช่ นานๆลงทีก็เจอกันตั้งแต่สมัยผมขับบริษัทอะ <laughs> ตั้งแต่คันเขียวอะโอ้โห ลากไปเติมน้ำแล้ว
เฮ้ยเย่เย่ทางก็ได้ก็เย่ทางก็ได้ ออกไหวเนี่ยไม่ไม่ไหว
ครับจะเสร็จแล้วเหลือแค่นิดเดียว ช่วงท้ายก็เรียบร้อยครับ อืมเงาโอเค เขาตะโกนมาบอกแล้วเสร็จแล้วลูกพี่ เดี๋ยวผมไปจอดรอข้างนอกนะพี่โอ เสร็จแล้วของผมเสร็จแล้ว <laughs> เนี่ยผมพี่โอต่อ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาใช้บริการได้ โอเคโอเคโอเคจ่ายตังค์ก่อนแป๊บนึงล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ออกเติมน้ำมันเสร็จพอดีด้วยนะครับ ก็ออกมาจอดรอข้างนอก ก็ใครจะมาล้างก็ได้นะครับอยู่เยื้องๆกับปั๊มพีทีฝั่งนู้นนะครับเอ่อมันจะมีบางจากอยู่ตรงนู้นอีกที่นึงนะครับออกจากนั่นแหละมันจะเยื้องๆระหว่างกันนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูได้ในระดับหนึ่งครับผม ก็ล้างขี้โคลนหัวเก๋งออกไปนะครับถูให้ยันหมวกเลยนะ ถูให้ยันหมวกจริงๆหมวกกงหมวกแก๊ปถูให้หมดครับ กระจกก็ถูเงาขึ้นมาเลยครับผมกระทะก็เงาขึ้นมาแล้ว ก็ไฟนีออนผมฟิวละลายนะทุกคน กับไฟสปอตไลท์นะครับเดี๋ยวจะไปจอดทำร้านประกายศิลป์นะครับแต่ไม่รู้ว่าเขาจะปิดหรือยัง ถ้าปิดแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำเองที่ระนองก็ได้ครับ เนี่ยกระทะก็เงาขึ้นมานะครับจากดำๆนะครับ ตอนวิ่งเนี่ยปิ๊บปิ๊บปิ๊บเลยแหละ ก็เรียบร้อยครับผม ก็ ค่าล้างผมไม่รู้ว่าถ้าใครเคยมาล้างก็ลองคอมเมนต์ดูนะว่า ให้ทิปเท่าไหร่นะครับ รอบนี้ก็มีหลายหลายคนถ้าหัวอย่างหนึ่งก็ร้อยหนึ่งหางร้อยหนึ่งอะไรประมาณนี้สองร้อยสามร้อยนะครับก็แล้วแต่ที่จะให้นะครับ ก็เราพอใจเราก็ให้เท่าที่เราพอใจนะสองร้อยสามร้อยนะครับพอได้ล้าง พอได้แบบ พอให้มันดูสะอาดขึ้นมาหน่อย เพราะว่าหัวเก๋งเราอย่างเงี้ย เราปล่อยไว้นานมากก็ไม่ดีนะครับมัน คือเวลามันเปื้อนมากๆอ่ะ สีมันจะเหลืองอ่าขี้โคลนมันจะเหลืองลงสีนะครับ ก็พยายามดูแลเอาต้องดูแลเอาล้างบ่อยๆก็โอเคผมใครสนใจก็มาล้างได้นะครับผมก็ ปั๊มบางจากก่อนลงวังมะนาวนะครับอยู่ซ้ายมือขาลงใต้นะขาลงใต้นะทุกคน ก็ใครสนใจก็มาล้างได้นะครับผมก็มาล้างได้ ก็ไปแล้วขอบคุณมากครับผมที่มารับชมกันนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนนท์ทักไทยแลนด์ด้วยนะครับ ใครมาล้างเท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ เผื่อคนอื่นเขามาล้างก็จะได้ให้เท่าๆกันนะครับผมก็แล้วแต่ความพอใจด้วยนะครับแล้วแต่ ด้วยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเดินทางกันต่อครับคืนนี้ โอเค